Hello, my friends! Welcome to Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey, and I have a very interesting video suggestion from Thailand again. Today we are gonna watch a video about Thai handwriting and look at the examples. This is the correct one, <laughs> and this is the speed one, practical one. But they are looking so funny. <laughs> The translation of the video is Japanese v i r a l sensation Thai in textbooks versus Thai used by real Thai speakers. We are gonna watch this video from Took Your Time YouTube channel. Thank you my friends for this video. I'm curious about it and let's start. เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมภาษาไทยที่เราตั้งใจเรียนจากตำรากับภาษาไทยที่คนไทยใช้กันจริงๆในชีวิตประจำวันมันถึงได้ดูเหมือนเป็นคนละภาษาเลยวันนี้เรา <laughs> okay, it is so different. but it is so funny. Yeah, but uh, uh, making that all of those uh, Thai alphabets, my friends, it must be difficult. It must be take too much time. <laughs> this is more practical, this is more speedy. Okay, just think yourself that you are in a class, you are taking notes when your teacher is speaking. you you have to write quickly, speedily speedy. Okay, this is more practical. เราจะมาเจาะลึกประเด็นที่กำลังเป็นไวรัลสุดๆในตอนนี้จากคลิปของช่องไทยใบชมที่ออกมาตีแผ่ความแตกต่างแบบสุดขั้วระหว่างตัวอักษรไทยที่คัดลายมือสวยงามในบทเรียนกับ different sentence or between sentence uh, when when you write this word it, it takes a little time uh, can you understand between or for between words you need to write this kind of words two or three times because it is really looking like taking very long time it can be problematic when you need to write it quickly so it's understandable <laughs> it's understandable if you want to เรียนกับลายมือจริงๆที่คนไทยใช้เขียนสื่อสารกันซึ่งแม้แต่คนไทยด้วยกันเองในบางครั้งยังต้องใช้เวลาถอดรหัสกันนานเลยค่ะประเด็นนี้ไม่ได้เป็นที่พูดถึงแค่ในหมู่คนไทยนะคะแต่ยังลามไปถึงชาวญี่ปุ่นที่กำลังเรียนภาษาไทย Are, are you writing with careful or are you writing with speed speed quickly i'm curious about it <laughs> พราะลำพังแค่การจำเพียญชนะ44ตัวสระอีก32เสียงที่วางได้ทั้งข้างหน้าข้างหลังข้างบน 44. และข้างล่าง <Okay. S 2> ก็ยากพอยอยู่แล้ว <laughs> แต่พอมาเจอลายมือที่ตัดหัวของตัวอักษรทิ้งไปหรือการเขียนแบบหวัดที่เชื่อมตัวอักษร But uh, I remember that this m um, circle things uh, making difference for your tones right They, they are creating tonal differences maybe you can c o n f u s e only writing like that maybe it can be difficult to read to understand what y o u read later but i i'm i'm not sure สอนเข้าด้วยกันจนแทบแยกไม่ออกมันกลายเป็นกำแพงภาษาที่สูงขึ้นมาทันทีหลายคนถึงกับบอกว่านี่มันคืองานถอดรหัสชัดๆ สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ยิ่งดุเดือดขึ้นไปอีกคือการที่มีการหยิบยกตัวอย่างลายมือของบุคคลสาธารณะอย่างคุณอนุทินมาเปรียบเทียบซึ่งลายมือที่มีลักษณะคล้ายลายมือคุณหมอนี้เป็นเครื่องยืนยันอย่างดีว่า is, is this Thai handwriting? This is unbelievable Okay, uh, even the normal Thai alphabet is impossible for me But this is looking like crazy How, how you can understand this right? How you can understand it? ในโลกแห่งความรวดเร็วในการสื่อสารมักจะถูกให้ความสำคัญมากกว่าความสวยงามตามอักขรวิธีนอกจากเรื่องลายมือแล้วการกลายเสียงของคำถามอย่างไหมเป็นไหมหรือสรรพนามเขาเป็นเขาก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำให้ชาวต่างชาติต้องสับสนว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้องกันแน่วันนี้เรา <Conf using. S 1> จะมาดูคอมเมนต์ชาวญี่ปุ่นกันค่ะว่าเขาพูดยังไงกันค่ะโดยเริ่มจากคอมเมนต์แรก นี่มันภาษาเดียวกันจริงหรอ <laughs> อุตส่าห์ตั้งใจฝึกเขียนหัวกลมๆทับตายแต่ในชีวิตจริงกลับถูกตัดทิ้งหมดเลย <laughs> พอดูโนต้ตของคนไทยมันดูเหมือนอักษรอาหรับหรืออะไร <laughs> สักอย่างไปแล้ว <laughs> สิ้นหวังสุดๆค่ะคอมเมนต์ <clears throat> ต่อมาลายมือคนไทยเขียนเร็วมากจนเส้นเชื่อมกันหมด <Yeah. S 1> กลายเป็นสัตว์ it is, it is practical if you want write yeah, this is practical want to you I can understand that. สัญลักษ์ไปแล้วโดยเฉพาะนอนหนูกับมอมา้าแยกไม่ออกเลยจริงๆคนไทยแยกกันยังไงครับดูบริบทเอาหรือว่ามีพลังจิตคอมเมนต์ต่อมาลำดับการเขียนของญี่ปุ่นเข้มงวดมากแต่พอมาเห็นการเขียนแบบอิสระของคนไทยแล้วตกใจเลยขนาดตัดหัวออกยังสื่อสารกันรู้เรื่องมันก็ดูมีประสิทธิภาพดีนะ แต่มันคือขุมขนสำหรับมือใหม่อย่างผมครับคอมเมนต์ต่อมาช่วยเลิกเขียนรอเรือเป็นแค่เส้นตรงเหมือนตัว ST เถอะในตำราอุตสาหฝึกคัดลายเส้นอยากยังประณีตเจอความเร็วในหน้างานจริงเข้าไปนี่ไปไม่เป็นเลยคอมเมนต์ต่อมาเคยเห็นคำเปรียบเทียบว่าตัวอักษรไม่มีหัวเหมือนอักษรที่ใส่ชุดแฟชั่น แต่สำหรับคนต่างชาติมันเหมือนไปเจอคนที่ไม่มีหน้ามากกว่าแยกไม่ออกเลยว่าใครเป็นใคร s <S เวลาจะอ่านเมนูที่คาเฟ่ไทยฉันมักจะยืนอึ้งไปสิบวินาทีว่านี่มันภาษาไทยหรือมันคือภาษาอังกฤษตัวเขียนกันแน่ความรู้สึกนี้คนญี่ปุ่นที่มาไทยแปในสิบคนต้องเข้าใจแน่ๆคอมเมนต์ <c oughs> ต่อมาพึ่งเข้าใจความรู้สึกคนต่างชาติที่สับสนตัวสื่ กับฉิในภาษาญี่ปุ่นก็ตอนที่เจอลายมือตัวดอกับตอเต่านี่แหละในตำราสอนว่าดอเด็กต้องมีรอยหยักด้านบนแต่ลายมือจริงรอยหยักนั่นแทบจะหายไปเลยสุดท้ายก็ต้องจำทั้งคำแล้วอาศัยการคาดเดาเอาว่าก็นั่งอยู่ตรงนี้ก็น่าจะตาก มันไม่ใช่การเรียนภาษาแล้วล่ะมันคือการวิเคราะห์พฤติกรรมคนเขียนชัดๆ <Okay. S 1> คอมเมนต์ต่อมาภาษาไทยไม่มีการเว้นวรรคเพราะเขียนหวัดแบบลากเส้นเดียวจบมันเลยกลายเป็นก้อนตัวอักษรที่ไม่รู้ว่าตัวไหนจบตรงไหนภาษาญี่ปุ่นมีคันจิช่วยแบ่งวรรคตอนแต่ลายมือไทยคือ <c oughs> คลื่นรหัสหลับ ในสมองคนไทยต้องมี AI ที่ช่วยแบ่งคำให้อัตโนมัติแน่ๆน,น่าอิจฉาจังคอมเมนต์ต่อมาพอเห็นคนย่อมหาวิทยาลายัยเป็นมหาลายัยรู้สึกใกล้ชิดเหมือนที่คนญี่ปุ่นเรียก m ม d o โดนัลว่า Mac เลยแต่การย่อของไทยใจเด็ดกว่ามากคือเหลือแค่เสียงหลักแล้วตัดที่เหลือทิ้งหมด การจะตามสปีดนี้ให้ทันมีทางเดียวคือต้องปิดตำราแล้วออกไปเดินถนนจริงๆคอมเมนต์ต่อมา การจำกฎวรรณยุกไทยยากกว่าจำสูตรคณิตศาสตร์อีกทั้งอักษรสูงกลางตำ่ำผสมกับคำเป็นคำตายเพราะจำได้ปุ๊บในบทสนทนาจริงอารมณ์ดันหยุนเหนือทุกสิ่งจนเสียงวรรณยุกต์เปลี่ยนไปนิดนิดอีกสำหรับฉันที่มีสมองสายวิทย์นี่คือยอมแพ้เลย แต่ความไม่สมบูรณ์ของกฎเกณฑ์นี่แหละคือความเป็นมนุษย์ของภาษาไทยคอมเมนต์ต่อมา <c oughs> การออกเสียงรอเรือในตำราสอนเข้มมากว่าต้องกระดกลิ้น แต่ความจริงส่วนใหญ่ก็ออกเสียงเหมือนลอลิงบังหมดพอฉันพยายามกระดกลิ้นสุดฤทธ์กลับโดนล้อว่าจริงจังเกินไปจนไม่ธรรมชาติซะง,งั้นกว่าจะรู้ว่าเคล็ดลับคืออย่าไปพยายามมากเกินก็ใช้เวลาต้องสองปีแน่คอมเมนต์ต่อมาเรียนภาษาไทยมาจนรู้ซึ้งว่าต่อให้เขียนเป็นแต่อ่านโน้ตคนไทยไม่ออกอยู่ดี งั้นก็ไม่ต้องเรียนตั้งแต่แรกสิแค่พูดอย่างเดียวก็สื่อสารรู้เรื่องแล้วแถมคนไทยใจดีจะตายพยายามเข้าใจภาษาไทยงูงูปลาปลาของเราสุดชีวิตพอหลุดพ้นจากคำสาปของตัวอักษรได้ตอนนี้ฉันรู้สึกเป็นอิสระสุด Comment มมต,ต่อมาการอ่านเขียนภาษาไทยคือบอสใหญ่ของเกมนี้แต่ถึงจะฆ่าบอสไม่ได้เราก็เคลียร์เกมได้อยู่ดี แค่พูดเป็นก็ได้กินของอร่อยมีเพื่อนเยอะแยะไม่รู้ตอนนั้นจะบ้าพลังจำระดับอักษร44ตัวไปทำไมตอนนี้ฉันลืมไปหมดแล้วว่าตัวไหนอยู่ชั้นไหนคอมเมนต์ต่อมาเคยเห็นคำว่าโฮโมนาโกซามุเป็นตัวคาตาคณะปริศนาวางอยู่ในคาเฟ่ที่ไทยก็นั่งกลุ้มใจอยู่3วันว่ามันแปลว่าอะไรกันแน่จนมารู้ทีหลังว่าจริงๆมันคือคำว่า M A T C H ในภาษาอังกฤษที่เขาดีไซน์ให้ดูเหมือนตัวคาตาคณะความรู้สึกตอนรู้นี่คือหมดแรงเลยไม่นึกเลยว่าจะมีกับดักที่คนญี่ปุ่นอ่านไม่ออกเพราะเป็นคนญี่ปุ่นเองแบบนี้ดีไซน์คนไทยนี่น่ากลัวจริงๆคอมเมนต์ต่อมาเรียนตัวอักษรไทยมาสองเดือนอยู่ในสภาวะจำอย่างลืมอย่างเหมือนเครื่องทำวุนเส้นเลย พอแวบไปดูการ์ตูนกัชเบลแป๊บเดียวตัวอักษรก็หายไปหนึ่งตัวดูซีรีส์จบตัวอักษรหายไปอีกสองตัวทิศท,ทางหัวที่อุตส่าห์จำได้ก็มาลายหายไปจากสมองนี่ผมไม่ได้กำลังเขียนตัวหนังสืออยู่นะผมรู้สึกเหมือนกำลังวาดเขาวงกตอยู่มากกว่า <c oughs> เอาจริงๆนะคะพออ่านคอมเมนต์ชาวญี่ปุ่นทั้งหมด I am draw i n g นยังไงดูสิ is เฟอร n เแล้วบอกเลยว่าไม่ได้งงอยู่ฝ่ายเดียวค่ะเพราะคนไทยอย่างเราบางทีก็อ่านลายมือคนไทยด้วยกันเองไม่ออกเหมือนกันภาษาไทยมันเลยเป็นภาษาที่แปลกมากในตำรานี่สวยเนี้ยบมีหัวครบทุกตัวแต่ชีวิตจ,จริงขอแค่รู้เรื่องพอสวยไม่สวยเดี๋ยวค่อยว่ากันตัดหัวเชื่อมเส้นย่อคำ ออกเสียงตามอารมณ์ไม่ตามกฎทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะคนไทยให้ค่ากับความเร็วและความรู้สึกมากกว่าความถูกต้องเป๊ะๆแล้วที่น่ารักที่สุดคือต่อให้พูดผิดเขียนผิดอ่านไม่ออกคนไทยก็ยังพยายามเดาให้เข้าใจกันสุดชีวิตอยู่ดีก็เลยไม่แปลกเลยค่ะที่ชาวต่างชาติหลายคนจะบอกว่าภาษาไทยไม่ใช่ภาษาแต่มันคือประสบการณ์ experience okay actually um all of the languages are experience. you need to understand their logic behind but of course it is very difficult it is impossible for me nearly impossible for me to learn new language it is very difficult for me uh, even learning English is took very long time for me to understand and I'm, I'm I'm not even good in English <laughs> okay I'm, I'm not still good enough thank you took your time youtube channel for sharing this very funny video <laughs> right those writing with uh, thai people it was very funny thank you for your suggestions my friends thank you for watching it together with me have a nice day take care of yourself bye bye